ช่องวิทเทอร์ไทย ขอนำเสนอ ชีวประวัติ พระราชสังวราภิมณฑ์หลวงปู่โต๊ะ อินฺทสุวณฺโณ วัดประดู่ฉิมพลี พระราชสังวราภิมณฑ์หลวงปู่โต๊ะ อินฺทสุวณฺโณ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีเขตบางกอกใหญ่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ด้วยข้อวัตรปฏิบัติอันงดงาม มีจริยวัตรที่น่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพศรัทธาของพระเจ้าแผ่นดินและชาวพุทธทุกชนชั้น ท่านถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญา มากด้วยอภิญญา เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ งดงามทั้งภายนอกและภายใน พระเครื่องของท่านมีปาฏิหาริย์เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนจำนวนมาก มีประสบการณ์เล่าขานมากมายจากเหนือจดใต้ทั่วประเทศไทย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทย ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี รวมระยะเวลานานถึง 68 ปี หลวงปู่โต๊ะ เกิดเมื่อวันอังคารที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2430 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ ปีกุล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านเป็นชาวสมุทรสงครามโดยกำเนิด เกิดในสกุลรัตนคร ณ บ้านใกล้คลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นบุตรของนายลอยและนางทัพรัตนคร มีพี่น้องอยู่ร่วมกัน2 คน ท่านเป็นพี่ชายคนโต ส่วนน้องชายชื่อว่านายเฉื่อยรัตนคร ในวัยเด็ก เด็กชายโต๊ะ มีลักษณะแห่งความเป็นผู้นำ ท่านได้ฉายแววมาแต่เยาว์วัย ดังเป็นที่ประจักษ์แก่บิดามารดาและญาติญาติว่า ท่านเป็นผู้มีความเข้มแข็งว่องไว มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ไม่เคยจะนำความหนักใจให้กับบิดามารดา ชอบที่จะติดตามบิดามารดาไปวัดอยู่เป็นประจำ เป็นผู้มีความกตัญญู มีความขยันอดทน มีน้ำใจเสียสละ และมีวาจาไพเราะสุภาพอ่อนโยน จึงเป็นที่รักยิ่งของบิดามารดา หลายครั้งท่านมักแอบไปวัดเพียงลำพัง เพื่อฟังการสวดมนต์ของพระภิกษุสามเณร จนถึงกับสามารถท่องจำได้อย่างแม่นยำในบางบทบางตอน และถึงแม้ท่านจะเริ่มเติบโตเข้าสู่วัยหนุ่ม ท่านก็หาได้มีจิตใจฝักใฝ่ในสตรีเพศดุจคนรุ่นเดียวกันไม่ จึงนับว่าเป็นนิมิตหมายแห่งการดำเนินสู่มรรคา แห่งการตัดวัฏฏะอย่างสิ้นเชิง เด็กชายโต๊ะ ได้เข้าเรียนอยู่ที่วัดเกาะแก้วใกล้บ้านเกิดของท่าน เมื่อมารดาถึงแก่กรรมพระภิกษุแก้วหรือหลวงตาแก้วโม่ง เป็นญาติของท่าน จึงได้พานำไปฝากอยู่กับพระอธิการสุขเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีในสมัยนั้น ซึ่งเป็นพระสาธรรมิกที่มีความสนิทสนมกัน เด็กชายโต๊ะจึงได้มาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลี และเมื่ออายุได้ 17 ปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช 2447 โดยมีพระอธิการสุขเป็นอุปัชฌาย์ เมื่อทำการบรรพชาได้วันเดียว พระอธิการสุข ซึ่งเป็นผู้อุปการะของท่านก็ได้มรณภาพลง นายคล้ายและนางพันธ์ซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ของพระอธิการสุข มีบ้านอยู่ใกล้วัดประดู่ฉิมพลี จึงได้รับอุปการะสามเณรโต๊ะต่อมา เมื่อบรรพชาแล้วท่านก็ได้อยู่ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลี กับพระอธิการคำซึ่งได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีในขณะนั้น และยังได้เรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์พรหมวัดประดู่ฉิมพลีอีกท่านหนึ่งด้วย ซึ่งเมื่อท่านได้รับการบรรพชาเป็นสามเณร ท่านก็มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระปริยัติธรรม ท่องเรียนพระสูตรต่างๆได้อย่างแม่นยำและว่องไว มีความประพฤติไม่เป็นที่หนักใจแก่หมู่คณะ สนใจในการเจริญสมาธิกรรมฐานอย่างมุ่งมั่น ความในข้อนี้พระอาจารย์พรหมผู้ซึ่งอบรมสอนสมาธิกรรมฐานให้กับท่านในสมัยนั้น ถึงกับเคยกล่าวไว้ว่า แทบทุกคืนมักจะเห็น สามเณรโต๊ะหลบไปนั่งกรรมฐานเพียงลำพังในโบสถ์ บางครั้งก็เห็นไปเดินจงกรมอยู่ในป่าริมคลองบางหลวงเพียงลำพัง พระอาจารย์พรหมยังได้เล่าอีกว่า สามเณรโต๊ะมักชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆ เป็นคนพูดน้อย แต่ช่างซักถามในข้อธรรมต่างๆ จนอายุได้ 20 ปี สามเณรโต๊ะได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 ณ พัทธสีมาวัดประดู่ฉิมพลี โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทาน แสง วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอัครานุสิทธิ์ ผ่อง วัดนนรดิตเป็นพระกรรมวาจารย์ พระครูธรรมวิรัตเชย วัดกำแพงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า อินทสุวรรณโน หลังจากนั้นท่านได้มีความเพียรพยายามตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรม จนกระทั่งสอบได้นักธรรมชั้นตรี และท่านยังสนใจในด้านวิปัสสนาธุระเป็นอย่างมาก ด้วยความที่หลวงปู่โต๊ะมีข้อประพฤติปฏิบัติที่งดงาม มีอาจาระที่น่าเลื่อมใส ปฏิบัติกิจส่วนตนแล้ว ยังคอยเอาใจใส่กิจส่วนรวมของหมู่คณะ มีภาวะผู้นำ เป็นที่ศรัทธาเคารพรัก ของญาติโยมและคณะสงฆ์ เมื่อท่านมีอายุได้ 26 ปี พรรษาที่ 6 ได้รับฐานานุกรมที่พระใบฎีกา คณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี ต่อจากพระอธิการคำ หลวงปู่โต๊ะจึงได้รับภาระธุระด้านการปกครองคณะสงฆ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 56 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงแก่การมรณภาพ ครั้นเมื่อพระอาจารย์พรหมผู้ซึ่งให้การอบรมสมาธิกรรมฐานแก่ท่าน ได้มรณภาพไปแล้ว ต่อมาหลวงปู่โต๊ะได้มีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะแสวงหาวิโมกขธรรม จึงได้ออกจาริกธุดงค์ไปทั่วทุกภาคในประเทศไทย ระหว่างนั้นท่านได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เพื่อเรียนพระกรรมฐานและวิชาพุทธาคมต่างๆ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนั้น เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก มีอิทธิฤทธิอภิญญา เป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง นอกจากนั้นท่านยังได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน และก็ได้ธุดงค์ไปยังภาคเหนือ เพื่อศึกษาวิชากับพระอาจารย์อีกหลายท่านอีกด้วย ซึ่งในระยะนั้นหลวงปู่ไม่ค่อยได้อยู่วัดประดู่ฉิมพลี นอกจากเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้ว ต่อจากนั้นท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปทางภาคใต้ และได้จำพรรษาอยู่ที่ปัตตานี จากนั้นท่านได้เลยไปจำพรรษาอยู่ที่สิงคโปร์หลายปี เมื่อหลวงปู่กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพลีตามเดิมแล้ว ท่านได้สร้างรอยพระพุทธบาทจำลองขึ้น ซึ่งทำด้วยไม้สักประดับมุก และได้นำไปประดิษฐานไว้ที่วัดในประเทศสิงคโปร์ ปัจจุบันนี้รอยพระพุทธบาทจำลอง ได้กลายเป็นวัตถุโบราณไปแล้ว ส่วนสาธรรมิกของท่านที่มีชื่อเสียงได้แก่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงพ่อใกล้วัดหงส์รัตนาราม นอกจากนี้หลวงปู่โต๊ะยังได้เรียนวิชาเพิ่มเติมจากพระอาจารย์อีกหลายท่าน อาทิเช่น หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคลก และอีกหลายพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น สมัยหนึ่งเกิดภาวะโรคระบาดขึ้น คือไข้ทรพิษ หลวงปู่ท่านได้เป็นโรคนี้เหมือนกัน และเป็นชนิดร้ายแรงด้วย แทบจะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อถึงเวลานอนต้องใช้ใบตองรองนอน ต่อจากนั้นท่านได้ตักเอาน้ำขึ้นมา แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าจะมีชีวิตอยู่ ขอให้จงเกิดมีนิมิตเห็นพระ ถ้าจะไม่มีชีวิตอยู่ ก็ขออย่าให้ได้เห็นอะไรเลย และในคืนนั้นเอง หลวงปู่ท่านก็ได้นิมิตไปว่า หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ได้มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ ครั้นรุ่งเช้าท่านก็ได้เอาน้ำพระพุทธมนต์ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ทางศีรษะ ขึ้นมาฉันและประพรมอีกครั้งหนึ่ง นับแต่นั้นมาโรคดังกล่าว ก็ทุเลาเป็นปกติ หลวงปู่โต๊ะได้รับสมณศักดิ์ตามลำดับดังนี้ พุทธศักราช 2457 เป็นฐานานุกรมสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรในเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ เฮงเขมจารี ที่พระครูสังฆวิชิต พุทธศักราช 2463 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ที่พระครูวิริยกิจ พุทธศักราช 2497 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิม พุทธศักราช 2506 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกในราชทินนามเดิม พุทธศักราช 2511 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษในราชทินนามเดิม พุทธศักราช 2516 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ยกที่พระสังวรวิมลเถระ พุทธศักราช 2521 เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชสังวราภิมณฑ์ โสพลภาวนานุสิทธิ์ มหาคณิตสอนบวรสังฆาราม คามวาสี แม้ว่าท่านจะมีภารกิจในด้านบริหารหมู่คณะ และการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นส่วนมากก็ตาม ท่านก็หาได้ และเลยเพิกเฉยส่วนวิปัสสนาธุระไม่ คงขมักเขม้นฝึกฝนอบรมตามโอกาสอันควรตลอดมา จึงปรากฏว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเจริญภาวนาอย่างมาก และจากอัธยาศัยที่เคยอบรมด้านวิปัสสนาธุระมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ท่านมีภาวะจิตที่สูง ด้วยกำลังแห่งฌานสมาบัติ ท่านจึงได้รับอาราธนาให้เข้าร่วมในพิธี เจริญพุทธาภิเษก ประสิทธิ์มงคลต่างๆแทบทุกงาน ทั้งในกรุงและหัวเมือง ตลอดจนถึงต่างประเทศ เมื่อครั้งหลวงปู่โตเริ่มได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกใหม่ๆนั้น ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟังว่า เวลาที่ท่านจับสายสิญจน์ในพิธี ท่านจะรู้ได้ทันทีว่า ในพิธีนี้ มีพระอาจารย์องค์ไหนเก่ง หลังจากนั้นหลวงปู่ก็จะติดตามไปเรียนวิชา และศึกษาเพิ่มเติมจากพระอาจารย์องค์นั้น ผู้คนเริ่มรู้จักหลวงปู่โต๊ะจริงๆ ตอนที่ท่านมีอายุ 77-78 ปี ในช่วงนั้นท่านได้รับกิจนิมนต์ไปร่วมในพิธีพุทธาภิเษกบ่อยมาก เวลาที่ท่านไปถึงในงานพิธี ท่านจะตรงเข้าไปกราบพระประธานก่อนเสมอ แล้วท่านจะขึ้นนั่งปรกทันที เมื่อช่วงพักหลวงปู่มักจะถามว่ามีพระเปลี่ยนชั้นหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าญาติโยมตอบว่านิมนต์หลวงปู่ตามสบาย หลวงปู่ก็จะขึ้นนั่งปรกต่อ และจะนั่งต่อไปจนเสร็จพิธี ท่านจะปฏิบัติเช่นนี้ต่อเนื่องกันเสมอมาทุกพิธี จนเป็นที่รู้กันในบรรดาพระคณาจารย์ และถวายเกียรติให้หลวงปู่เป็นประธานในพิธีนั่งปรกบริกรรมเสมอ เวลาท่านนั่งปรกแต่ละพิธีจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง บางทีไปนั่ง 3-4 วัดในวันเดียวกันก็มี พอเข้าพิธีก็จะนั่งหลับตานิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนหรือเปลี่ยนอิริยาบถใดๆทั้งสิ้น ท่านจะนั่งตัวตรงหลังไม่ติดพนักธรรมมาก เดินลมหายใจอย่างสม่ำเสมอ หลวงปู่ท่านเป็นผู้เยี่ยมด้วยความสะอาดแห่งความประพฤติทั้งทางกายวาจาใจ และเยี่ยมด้วยจิตซึ่งทรงไว้ด้วยคุณธรรม กล่าวคือศีลสมาธิปัญญา วิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะตามลำดับ เป็นลูกศิษย์พระตถาคตผู้งดงาม ด้วยความประพฤติทั้งภายนอกและภายในไม่มีที่ติ มีความองอาจกล้าหาญต่อการละความชั่วทำความดี ดำเนินตามรอยบาทวิถีที่พระศาสดาพาดำเนิน เป็นผู้ซื่อตรงต่อตนเองและต่อพระธรรมวินัย มีโอชารสแห่งธรรมเป็นที่ซึมซาบ มีความสว่างไสวอยู่ด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องส่องทาง ท่านเป็นผู้เทิดทูนศาสนธรรม ไว้ได้ทั้งทางปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธอย่างเต็มภาคภูมิ ตลอดเวลาที่ท่านทรงสมณเพศอยู่นั้น ท่านตั้งมั่นในสัมมาปฏิบัติ ท่านเป็นผู้รักสันโดษ มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ท่านเอาใจใส่ต่อความเป็นอยู่ของพระภิกษุสามเณรอย่างใกล้ชิด ให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์อย่างสมเหตุสมผลอย่างสม่ำเสมอ กิตติศัพท์กิตติคุณฟุ้งขจรไปถึงไหน ก็เกิดความหอมหวนชวนให้เคารพเลื่อมใสในที่นั้นๆ และในการประชุมเพื่ออบรมธรรม ท่านก็เปิดโอกาสให้ผู้สนใจถามปัญหาอยู่เป็นประจำ ซึ่งท่านก็ตอบอย่างกระจ่างแจ้ง ยังความกระจ่างให้บังเกิดแก่ผู้ซักถามอย่างน่าอัศจรรย์ แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้แตกฉานในธรรม หลวงปู่ท่านเป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยอปจายนธรรม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือตัว ในเรื่องนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดในพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งในครั้งนั้นได้มีการไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช ได้ไปพบปะสนทนาธรรมกับหลวงปู่ ตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นพระศาสนโสภณ จนถึงกับกราบอาราธนา ให้หลวงปู่ไปสอนกรรมฐานบรรยายธรรมเป็นประจำ ที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่หลวงปู่ท่านก็ยังคงอ่อนน้อมถ่อมตน ทั้งที่พรรษายุการท่านมากกว่า เบื้องปลายชีวิตของท่าน หลวงปู่โต๊ะท่านได้เริ่มอาพาธด้วยโรคชรา เนื่องจากว่าตั้งแต่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ มีผู้คนมานิมนต์ท่านเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ท่านได้เมตตาโปรดญาติโยมมาโดยตลอด ท่านจึงไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน สุขภาพท่านจึงไม่ค่อยแข็งแรง ถึงแม้จะบำรุงรักษาอย่างดีเท่าใด แต่สุขภาพกายสังขารของท่านก็ไม่อาจจะทนไหว ท่านได้อาพาธครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 และก่อนมรณภาพได้ 7 วัน ท่านลุกจากเตียงไม่ได้เลย จนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2524 เวลา 9:55 นาทีท่านได้ถึงแก่มรณภาพลง รวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษา พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดให้อัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่ ไปตั้งที่ศาลา100 ปี ณ วัดเบญจมบพิตร พระราชทานเกียรติยศศพเป็นพิเศษ เสมอพระราชาคณะชั้นธรรม ทรงพระราชทานโกศโถบรรจุศพพร้อมฉัตรเบญจา เครื่องประกอบเกียรติยศครบทุกประการ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่การศพโดยตลอด และโปรดพระราชทานเพลิงศพณเมรุหลวง หน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้ สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็น อาจาริยบูชา และเพื่อเป็นวิทยาทาน และขอขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลอ้างอิงและแหล่งที่มา ทั้งภาพและเนื้อหาที่ได้นำมาประกอบคลิป หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้